คือแบบ what คืออะไร <laughs> สวัสดีค่ะยูฮูกลับมาพบกับนิวนะคะ วันนี้นิวก็อยู่ในเกม PewDiePie นั่นเองยูฮูวันนี้นะคะ ก็วันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม PewDiePie นะคะ ก็นิวได้เล่นมาจนถึง part ที่ 3 แล้วนั่นเองวันนี้นะคะนิวก็จะมาทำการ ส่องห้องเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ add นิวมาหรือว่านิว add ไปนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมาทำการส่องห้อง PewDiePie กัน ก็จะมาดูกันว่าเจ้าของ เกมนี้นะคะ ห้องของเขาเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดใครเนี่ยยังไม่ได้ให้นิว add ไปนะคะ ก็สามารถลงชื่อนะคะ ชื่อเกมของทุกท่านนะคะ ไว้ตรงใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวนิวจะ add ไปเอง โอเค ตอนนี้นิวเข้าเกมมานะคะ
Okay.
นิวก็ได้เป็นกล่องนะคะ กล่องที่เราสั่งซื้อของไปนั่นเองนะคะ ไปรษณีย์ก็มาส่งถึงบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนิวก็จะทำการเปิดกัน เรียบ นี่ค่ะ นิวก็จะได้เป็นป้ายมานะคะ ป้ายอะไรก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่านิวก็สั่งซื้อไปนะคะ เพื่อมาประดับบ้านนี่ค่ะ แล้วก็เลเวลเราก็จะ up ขึ้นนั่นเอง ก็จะมี ป้ายนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับเกม กับพวกวิทยาศาสตร์นั่นเองสิ่งลึกลับนะคะ โอเค โอเค แล้วก็ได้สมองมา10อัน แล้วก็ตังค์$1อ่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวขอจับนกก่อน แน่โอเคค่ะ ได้มาแล้วนกนะคะ โอเค จะเห็นว่าข้างล่างนะคะ ก็จะมีตัวเลขอะไรขึ้นมามากมายเลย เดี๋ยวขอกดเข้าไปดูก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็เห็นนิ้วดำขึ้นไม่ใช่อะไรนะคะ ไปอาบแดดมานั่นเอง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวก็จะมาทำการ โอเคค่ะ นิวก็จะมาบอกนะคะว่าในห้องของนิวนะคะ ที่นิวตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ มันมีอะไรบ้าง โอเคก็อย่างแรกเลยนะคะนี่เตียงเก่าๆของนิวนั่นเองนะคะ คือแบบว่า มีตังค์ซื้อเตียงได้แค่นี้นะคะ ก็จะไม่มีตังค์ซื้อขาเตียงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็นอนพื้นไปก่อนนะ แล้วก็มีกบอบๆนะคะ แล้วก็แมวนะคะ ที่กำลังคุยกันอยู่นั่นเองนะคะ กลัวแมวเหมียวเหงานะคะ ก็เลยเอากบมาเลี้ยงไว้เป็นเพื่อนอ่ะโอเค ต่อมานะคะ ก็จะมีโซนนะคะ คีย์บอร์ดร้องเพลงนะคะ นั่งร้องเพลงไปด้วย แล้วก็เล่นคีย์บอร์ดไปด้วยนะคะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นห้องใต้ดินนะคะ ลึกลับลงไปนะคะ แต่ความจริงแล้วไม่มีนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานี่ค่ะ นี่เจ้าไดโนเสาร์ไดโนเสาร์ของเรานะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายทำ สตูอยู่นะคะ ก็มีกล้องถ่ายแล้วก็มีสกรีนด้านหลังนั่นเองนะคะ เรื่องชีวิตไดโนเสาร์กับไข่ไดโนเสาร์นั่นเองนะคะ โอเค ตัวนี้นะคะก็จะเป็น ห้องทำงานของนิวนั่นเองก็มีโต๊ะทำงานที่ยังแบบว่ายังดูเบเบมากๆเลย แล้วก็คอมพิวเตอร์ที่ยังดูเบเบมากๆอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เป็นทีวีนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่างเลี้ยงปลาทองนั่นเองแล้วก็จะเป็นรูปภาพต่างๆนะคะ ก็จะมีนี่ค่ะ ประมาณ 4-5 ภาพนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่ากีตาร์นะคะ แขวนอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ มีประมาณเท่านี้จริงๆค่ะ คือแบบว่า ตอนนี้คือสามารถตกแต่งห้องได้เท่านี้นั่นเองตามจำนวนยอดวิวที่นิวมีอยู่นั่นเองนะคะ ค่ะ ตอนนี้คลิปนิวก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอกดก่อนละกันนี่ก็จะได้จำนวน sub เพิ่มนะคะโอเค ตอนนี้เราก็ไป make วิดีโอกันนะคะ ก็คือเคล็ดลับนะคะ ก็ให้เราดูเทรนนะคะ trending ที่อยู่ข้างบนนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็เกมนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยจะเน้นไปด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะคะ อย่างเราเน้นไปที่เกมนะคะ ระบบเกมมันก็จะรู้ว่าเราเป็นเกมเมอร์อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่านิวก็ขอตาม trending ก่อนละกันนะคะ เพราะตอนนี้นิวไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่งเลย แต่ว่าตอนนี้ trending เราไม่มีเลยนะคะ ก็ต้องสุ่มเอาละกันอ่ะ ขอเป็นกีฬากับเพลงละกัน แล้วก็อันนี้ อันนี้มี2เทรนพร้อมกันเลยนะคะ ทั้งสิ่งแวดล้อมและเกม แล้วก็เน้น trending ไปก่อนนะ แล้วก็อันนี้เป็นการอัพสมองนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวนี้จะมาอัพfaster shipment ละกันนะคะ เพื่อที่จะให้การขนส่งเร็วขึ้นหรือเปล่านะคะ เป็นอันนี้นะคะ ใช้ประมาณ 25 สมอง โอเค เดี๋ยวขอกดเข้าไปเลย แน่นี่ค่ะ ไม่รู้ว่ามันช่วยทำให้การขนส่งดีขึ้นหรือเปล่า ก็จะเห็นว่าผังของนิวนะคะ ตอนนี้ก็นิวจะเน้นอันที่เป็นยอดวิวก่อนนะคะ เพราะว่ายอดวิวเนี่ยสามารถเอามาต่อเติมซื้อของได้ อัพเลเวลได้นะคะ มีประโยชน์กับเรา คือตอนนี้ยอดวิวมีประโยชน์กับเราที่สุดแล้วที่นิวคิดนะ นิวก็เลยอัพยอดวิวก่อนละกัน ส่วนอันล่างนะคะที่เป็นสีฟ้านะคะ เป็นผังสีฟ้านั่นคือการสตรีมมิ่งนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นิวก็ครบ 3 อันแล้วนะคะ การสตรีมมิ่งอันสุดท้ายจะเป็น stream sub นะคะ คือถ้าเกิดเรามีการสตรีมมิ่งเนี่ย เราก็จะได้ sub มา แล้วก็อันที่2เป็น stream longer ช่วยทำให้เราเนี่ย stream ได้ยาวนานขึ้นนั่นเอง ส่วนอันที่3นะคะ เป็นสีม่วง อันนี้นิวต้องใช้สมอง 5 สมองนะคะ ต้องอัปเดตให้มันครบ 10 ก่อนนะคะ ถึงจะไปอันต่อไปได้นะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสปอนเซอร์นั่นเองนะคะ สปอนเซอร์ก็คือนกอินทรีนะคะ ที่บินไปบินมานั่นเองนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยได้เงิน ได้ยอดคนดูนะคะ ได้วิวนะคะ จากสปอนเซอร์เยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ก็จากที่ได้เป็นหลักหมื่น หลักพันนะคะ ก็จะเป็นแสนนั่นเองอ่ะส่วนอันที่เป็นล่างๆที่เป็นสี color พวกนี้นะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบว่าแต่ละอันนะคะเรื่องราวที่เราสนใจในแต่ละอัน เราก็ต้องใช้สมองอัพไปเรื่อยๆนั่นเองอ่ะ แต่ว่าตอนนี้สมองนิวก็มีแค่6อันนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมาอัพกัน โอเค เดี๋ยวขอกดนกอินทรีก่อนละกันนะคะ แล้วนี่ค่ะ ก็จะได้ sub มา โอเคค่ะ ก็ขอไปที่นี่ค่ะ ไปห้องเพื่อนๆก่อนละกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกิฟต์นั่นเอง มาเปิดกันว่าจะได้อะไรมา ได้ยอดวิวมา 3,500 เองปกติจะมีกิฟต์ด้วยนะคะ ของขวัญให้ตอนนี้เราก็ทำ mission หรือว่า quest สำเร็จอันนึงแล้วก็กดไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ยอด sub แล้วก็ยอดวิวมา ก็อันนี้ quest ก็หัดทำบ่อยๆก็ดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ของรางวัลเป็นยอด sub ยอดวิว แล้วก็ก้านสมองหรือว่าเงินนะคะ มีหมดทุกอย่างเลยโอเค โอเค เดี๋ยวนี้มาทำ quest นี้ก่อนแล้วกันนะคะ เพราะ quest นี้ง่ายสุด แล้วก็เป็นการที่เราเนี่ยจะเข้าไปดู ห้องเพื่อนๆด้วยนะคะ ว่าห้องเพื่อนๆเนี่ย เป็นยังไงบ้าง ซึ่งมันบอกว่าให้เราเนี่ยเข้าไปดูห้อง5ห้อง เดี๋ยวนิวก็จะไปเข้าไปดูว่า5ห้องเนี้ยเป็นยังไง เดี๋ยวนิวขอสุ่มแล้วกันนะคะ ก็ ถ้าเกิดคลิปที่แล้วนิวก็ดูไป3ห้องเนาะ ถ้าเกิดอันที่แล้วก็ไม่ซ้ำแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปดู5ห้องของเพื่อนๆกันเลยดีกว่าค่ะว่าเป็นยังไง โอเค ไป กดนกก่อน <laughs> นกก็มาบ่อยมากเลยนะคะ ยิ่งเล่นไปเรื่อยๆนะคะ นกมันจะบินมาบ่อยมาก คือแบบว่าทุก30วิอ่ะ คือบินมาบ่อยมากอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอเข้าไปเช็คเรตติ้งห้องเพื่อนๆหน่อยละกันนะคะ โอเค เดี๋ยวนิวจะไล่ลงมาละกันนะคะ จากคนแรกนะคะ แต่ว่าคนที่ชื่อบันซ่า YouTube นี่คือรีวิวไปแล้วใน part ที่แล้วก็ขอข้ามเนาะ โอเคค่ะ ก็ โอเค หรือจะหลับตาจิ้มดี <laughs> โอเค ขอคนแรกละกันคุณ Amazing Great นะคะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนเขาเพิ่งเล่นเลเวล4เอง สงสัยจะไม่ค่อยได้เล่น แต่ว่าขอเข้าไปดูห้องละกัน โอเค ก็มาแชบ คงใส่จะเพิ่งเล่นจริงๆนะคะ หรือว่าไม่ค่อยได้เล่นหรือเปล่าก็ห้องก็เป็นสไตล์ธรรมดานะคะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย คนนี้อาจจะไม่ค่อยเล่นเนาะ แต่ว่าก็มาโปรโมทห้องให้ละกัน ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับคุณ Amazing Great ก็แอดไปได้นะคะ มีเพื่อนเยอะๆดีแล้ว เพราะว่าจะได้มีแบบว่าส่งกิฟต์ให้กัน ส่งของรางวัลให้กันนะคะ ก็ยังมีแมวเหมียวตัวหนึ่งนะคะ นอน หลับอยู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีลูกบาสนะคะ แล้วก็มี รูปภาพนะคะ ก็ยังถือว่ายังเพิ่งเล่นเนาะโอเคค่ะ ก็ ห้องต่อมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเป็นห้องใคร เป็นห้องคุณออสตินนะคะ คนนี้ ไปเลย โอเค เข้ามา ไม่มา แทบโอ้โห โอ้ my god คือห้องอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ คนนี้ เลเวล 27 นะคะ โอ้สมกับเลเวลที่สูงมากๆ ก็ โอ้ยมีปลาหมึกด้วย <laughs> แล้วก็มีเป็ดนะคะ กาบกาบนะคะ ตรงนี้ โอ้โห แล้วก็มีเนี่ยหมาพันปัก2ตัวนะคะกำลังทำการถ่ายรายการทีวีอยู่หรือเปล่า มีกล้องถ่ายแล้วก็มีฉากสีเขียวเป็นสกรีนนะคะ ตัวนี้แล้วก็มีตู้ปลาด้วย โอ้โห เฮ้ย แล้วมีตู้อะไรเนี่ย โอ้ย มีที่เล่นเกมเต้นด้วยนะคะ ตรงนี้ มีชั้นวางรองเท้า แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ ถือว่าอลังการงานสร้างมากๆนะคะ ห้องของคนนี้แล้วก็มีป้ายของ PewDiePie ด้วยนะคะ แล้วก็มีโซนที่แบบว่าเล่นเกม PlayStation โอ้โห คือแบบนิวต้องการอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่านิวก็นะ คือแบบเล่นเล่นก็เยอะแล้วนะ แต่แบบว่าก็ยังไม่ได้เท่านี้คือแบบว่าเลเวลมันก็ค่อยกระดึบกระดึบขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ก็ถือว่าห้องคุณออสตินเนี่ยอลังการงานสร้างมาก ถ้าเกิดใครอยาก add คุณออสตินก็ add ไปได้นะคะ ตามชื่อด้านบนนี้เลยนะคะ ก็ใครไม่ได้ดูก็กด stop ไว้แล้วก็ add ไปได้นะคะ โอเค ต่อมานะคะ เราจะไปที่ห้องของคุณบอลอะไรเนี่ยบอลมอนเหรอ บอยมอน บอยมอน โอเค โอเค เรามาดูกันนะคะ ชื่อเชื่อเราไม่สนใจค่ะ เราสนใจแค่ห้องนะคะ เพราะบางทีนิวก็อ่านไม่ค่อยออก บอยมอน โอ้โห อลังการอีกแล้วนะคะ ห้องของคนนี้ โอ้โห เปิดเข้ามานะคะ ก็มีไข่ไดโนเสาร์เลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วย มีทีวีนะคะ ตรงนี้ โอ้โห จอคอมแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะแพงที่สุดนะคะ ในเกมคือจอตัวนี้นั่นเอง อลังการงานสร้างมาก แล้วก็เก้าอี้คอมนะคะ เท่มากเลย แล้วก็มีสกรีนนะคะ ตรงนี้ โอ้โห แล้วก็มีกบอยู่บนเตียงเก่าๆ <laughs> เอ๊ยยังไง เอากบไปวางบนเตียง ถือว่า อลังการมากนะคะ ห้องของคุณบอยมอนอะไรคนนี้นะคะ ก็ถ้าใครอยาก add ไปก็ตามชื่อนี้เลยนะคะ BOIMON นั่นเอง โอเค ต่อมานะคะ เป็นห้องที่4นั่นเองนะคะ โอเค คุณห้องที่4ขอเป็นคุณ คนนี้ละกัน อะไรเนี่ย LISMF นะคะ คนนี้โอเคไปเลย เข้ามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง เลเวล 24 เข้ามาแตรบโอ้โห อลังการงานสร้างอีกแล้วค่ะคนนี้ โอ้โห ชอบแบบว่าผนังมากนะคะ ผนังสวยมากนะคะของคนนี้แล้วก็ โอ้โห ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวนะ เอาสัตว์มาเลี้ยงกัน คืออะไร เอาสัตว์มาเลี้ยงกันตรงนี้ เหมือนว่าเป็นประชุมสัตว์หรือเปล่า ไม่แน่ใจ คือแบบว่ามีทั้งไดโนเสาร์กบ หมาปักแมวนะคะ แล้วก็เป็ดนะคะ แล้วก็ปลาหมึก แม้แต่ปลาที่อยู่ในอ่างน้ำก็ยังมาประชุมนะคะ แนวดีนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีขี้ที่มีแมลงวันตอมด้วยนะคะ ตรงนี้ โอ้โห อลังการมาก โอ้โห แล้วก็มีโต๊ะแบบโต๊ะคอมแบบพรีเมียมมากนะคะ เป็นรูปตรงนี้นะคะ พวกนี้เข้าไปดูแล้วราคาแบบว่าแพงมาก คือแบบมีแบบพรีเมียมเลย แล้วก็มีโครงกระดูกห้อยอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้องที่แบบอินดี้มากนะคะ คือแบบชอบนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มีโซนเล่นเกม PlayStation ด้วย โอเค ถือว่าสวยงามค่ะ อันนี้ให้เลยนะคะ เต็ม 5 ให้ประมาณ 4 ดาว 4.5 เลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าแบบเกือบจะมีครบทุกอย่างแล้วอะหรือว่ามีครบแล้วอะโอเคค่ะ ก็ใครอยาก add ไปก็ชื่อ LISMF นะคะ ห้องของคุณคนนี้โอเค มาต่อกันที่ห้องสุดท้ายนะคะ มาเลยก็ห้องของคุณพีเมซ่านะคะ คนนี้ปาเมซ่าเหรอโอเคนี่ละกัน007นะคะแทบเข้าไปเลย มาลุ้นกันว่าห้องจะเป็นแน่ โอ้โห ว้าว ห้องคนนี้แบบว่า คือแบบ ดูแบบสบายตานะคะ ห้องคนนี้ โอ้โห แล้วก็มีกีตาร์เรียงรายเลยทีเดียว สงสัยจะเป็นนักดนตรีหรือเปล่า แล้วก็มีโซนเล่นเกมนะคะ แล้วก็ผนังที่แบบว่า โอ้โห สวยงามนะคะ แล้วก็จะมี พื้นพรม ลายม้าลายนะคะ ตรงนี้ โอ้โห แล้วก็มีตังวางอยู่ด้วยนะคะ แหม ขโมยได้หรือเปล่าเนี่ย แล้วก็จะมีชั้นวาง มีแมวเหมียวมอนวันนี้จะไม่ตกเลยเนี่ย โอ้โห โอ้โห ถือว่า คือเป็นห้องที่แบบ จะบอกว่าเรียบเรียบก็ไม่เรียบนะคะ จะเป็นห้องที่แบบดูแล้วแบบสบายตานั่นเองนะคะ ก็ ถือว่าโอเคเลยค่ะ เต็ม 5 ก็ให้ประมาณ 4.5 เหมือนกันค่ะ โอเค ขอออกชื่อปาเมซ่า007 นะคะ ใครอยาก add ไปก็ add ไปได้นะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ครบ 5 ห้องแล้วนะคะ เย้ ตอนนี้มาดูที่ quest นะคะ นิวก็ทำสำเร็จแล้ว ก็คือเข้าไปดูห้องเพื่อนๆ 5 ห้องนั่นเองกดเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ ก็ กลับไปที่หน้าแรก อันนี้ก็คือห้องของนิว โอเค นิวก็พาเพื่อนๆไปส่องห้องของทุก5ห้องแล้วนะคะ ถ้าเกิดใครยังที่นิว หลงลืมไปหรือไม่ได้ส่องเนี่ย เดี๋ยวนิวจะมาส่องอีกครั้งหน้านะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่านิวจะไม่ส่อง ส่องแน่นอนค่ะ หรือว่า คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปก็ได้ค่ะว่าถ้าเกิดอยากให้นิวไปส่องห้องของคนไหนนะคะ โอเคค่ะ ก็ โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะมาส่องห้องของ PewDiePie กันนั่นเองนะคะ ก็มาดูกันว่าห้องของเขาจะเป็นยังไง เข้าไปที่ Connect with เลยนะคะ แล้วก็ เรียบนี่ค่ะ ที่เป็นสีรุ้งๆนะชื่อคนนี้นะคะ เข้าไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ โอ้โห เดี๋ยวนะ <laughs> คือนิวไม่ได้เข้ามาดูห้อง PewDiePie นานแล้วนะคะ คือตอนแรกเนี่ย ห้อง PewDiePie จะเป็นแบบว่ามีกองขี้นะคะ วางเต็มห้องเลย แล้วก็จะมีหมาอยู่ตรงกลางกองขี้แล้ว PewDiePie ก็ทำเกมไป ทำเป็นแคสเตอร์ไป แล้วก็มีขี้กองเต็มห้อง แต่ว่าพอเข้ามาดูทีนึง เป็นอย่างนี้ไปแล้วนะคะ คือแบบ what คืออะไร <laughs> โอเค ก็ถือว่าเป็น อะไรที่อินดี้มากนะคะ คือแบบว่ามีหมาเป็นตากล้องนะคะ หมาตัวนี้เป็นตากล้องแล้วก็มีกล้อง แล้วก็มี ตุ๊กตายาง <laughs> 3 ตัวนะคะ ที่แบบว่าพร้อมจะกระโดดลงหม้อได้ทุกเมื่อ คืออะไรเอ่ย <laughs> แต่ก็ถือว่าแหม แนวค่ะแนว คือแบบว่าเราก็เป็นเจ้าของห้องนะคะ เราก็มีสิทธิ์แต่งห้องให้มันอินดี้ให้มันแนวยังไงก็ได้นะคะ แต่ว่า PewDiePie นี่คือแบบว่าแหวกแนวมาก โอเคค่ะ ก็ เต็ม5ให้5ค่ะ เพราะว่าความแปลกนั่นเอง ห้อง PewDiePie ของเรานะคะอ่ะโอเคค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ห้อง PewDiePie แล้วก็กลับไปที่หน้าแรกกัน โอเคค่ะ ก็อย่างวันนี้ก็พามาส่องห้องนะคะ กับ สองห้องเพื่อนๆนะคะ กับของ PewDiePie นะคะ ก็วันนี้ก็คงมีเท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยนิวจะมาทำการตกแต่งห้องขยายห้องเพิ่มนะคะ ก็เท่านี้คือแบบว่า
Okay.
ถึงเลเวล10เองอะคือแบบยังได้ยอดวิวไม่เท่าไหร่นะคะ กับยอด sub ไม่เท่าไหร่นะโอเคค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ก็มาดูกันว่าใน part หน้าเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ก็มาติดตามกันต่อใน part ที่4นะคะ ก็ติดตามกันได้เกมนี้ยังเล่นอยู่เรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดใครอยากให้พี่นิว add ไปเนี่ยก็ทิ้งชื่อเกมนะคะของน้องๆไว้ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวพี่นิว add ไปเองนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ยูเย้